หยิบหนังสือแล้วออกไปตะลุยโลกกว้างเพื่อพบเจอกับเรื่องราวแสนสนุกและความรู้ที่รอให้เราไปไขทุกข้อสงสัยกับ ท้าให้อ่าน The Reading Hero พร้อมกับความท้าทายในการทำภารกิจพิชิตขุมทรัพย์หนังสือเพื่อมอบให้กับโรงเรียนในสังกัดกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน ที่ตอนนี้ผ่านมาแล้ว สี่ สัปดาห์คู่หูฮีโร่นักอ่านของเราสะสมขุมทรัพย์หนังสือไปได้ สองหมื่นหนึ่งพัน บาท และมาสนุกกันต่อในสัปดาห์นี้กับเรื่องราวของสถานที่สำคัญทางศาสนาที่ทั้งงดงามและเป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทย และคนที่จะพาทุกคนออกไปตะลุยโลกกว้างกันในวันนี้พิธีกรของเราพี่กบครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ท้าให้อ่าน The Reading Hero ครับ แน่นอนการออกมาตะลุยโลกกว้างจะได้บรรยากาศแล้วก็ได้ความรู้ด้วย วันนี้ครับเราอยู่ที่แม่น้ำเจ้าพระยา แน่นอนเราจะมาพบกับศาสนสถานที่เป็นแลนด์มาร์คของประเทศไทยถึงสองแห่งด้วยกันนะครับ จะเป็นที่ใดไปพร้อมๆกันเลยครับ ไปครับ
และหนังสือที่พาเรามาเจอกับความสวยงามของศาสนสถานริมแม่น้ำเจ้าพระยาในวันนี้ ตำนานท่าเตียน หนังสือเรื่องเล่าแสนสนุกเกี่ยวกับยักษ์วัดแจ้งและยักษ์วัดโพธิ์ที่เคยมาต่อสู้กัน จนทำให้บ้านช่องแถวนั้นถูกทำลายจนราบเตียน และเป็นที่มาของชื่อท่าเตียนนั่นเอง นอกจากจะทำให้เราได้รู้ตำนานของสถานที่เหล่านี้แล้วยังทำให้เด็กๆได้สนุกไปกับภาพวาดยักษ์ที่เป็นเอกลักษณ์คู่กับวัดมาอย่างยาวนานอีกด้วย แต่ความสนุกไม่ได้จบอยู่แค่ในหนังสือหรือเรื่องเล่า แต่การได้ออกมาเจอกับของจริงวันนี้ก็น่าลุ้นและน่าติดตามไม่แพ้กัน ไปลุยกันเลยครับกับ วัดแจ้งและวัดโพธิ์ ประเทศไทยมีศาสนสถานที่สำคัญมากมายหลายแห่ง แต่หากพูดถึงวัดที่โด่งดังเป็นที่รู้จักทั้งคนไทยเองและชาวต่างชาติแน่นอนว่าจะต้องมีชื่อของวัดแจ้งและวัดโพธิ์อยู่ด้วยอย่างแน่นอน ซึ่งทั้งสองวัดนี้ก็เป็นสถานที่ที่มีความโดดเด่นสวยงามของสถาปัตยกรรมที่เป็นเอกลักษณ์ในระดับประเทศถึงขั้นที่รูปของพระปรางของวัดแจ้งได้ปรากฏอยู่บนสัญลักษณ์ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเลยทีเดียว และวัดโพธิ์วัดประจำรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่งแห่งราชวงศ์จักรี ได้มาตะลุยโลกกว้างในสถานที่ที่น่าสนใจขนาดนี้สองคู่หูฮีโร่ของเราเลยไม่อยากพลาดไปทำความรู้จักทั้งสองคนกันเลยครับคนแรกน้องโลมาเด็กน้อยขี้สงสัยที่ชอบการเรียนรู้
ตั้งแต่ผมเข้ามาที่นี่ผมก็รู้สึกสงสัยหลายอย่างเลยครับ อย่างเช่นทำไมเจดีย์ที่นี่ถึงขาวจังครับ เขาใช้สีอะไรทา ทำไมมันถึงใหญ่โต และที่พระเจดีย์มีกระเบื้องติดนะครับ เขาขึ้นไปติดได้ยังไงครับ
และอีกคนน้องแซนดี้ที่ชื่นชอบการท่องเที่ยว
เวลานอกจากจะได้เที่ยวแล้วเนี่ย เราก็สนุกแล้วเราก็ได้ความรู้อีกด้วยนะคะ และที่สำคัญคือได้รูปสวยๆอีกด้วยค่ะ เป็นคนชอบถ่ายรูปค่ะ
ถึงจะต่างไลฟ์สไตล์แต่วันนี้ทั้งคู่จะร่วมมือกันตอบคำถามของเราครับ เรามาเริ่มกันเลยกับวัดแจ้ง มาถึงที่นี่ทั้งทีก็ต้องมาดูยักษ์วัดแจ้งกันให้เห็นกับตากันสักหน่อยครับ
ที่แห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก็จะต้องมีสิ่งที่ปกป้องรักษาไว้ และจะปกป้องรักษาไว้ก็ต้องมีฤทธิ์มีพลังเยอะๆ ต้องเป็นอะไร
ยาก
ยักษ์นั่นเองนะฮะแล้วก็มีสองตนด้วยกัน สีเขียวกับสีขาวสีเขียวรู้จักไหมว่าใครฮะ
ทศกัณฐ์
ทศกัณฐ์
อ่ะทำไมคิดว่าเป็นทศกัณฐ์ครับ
เพราะว่าเคยอ่านในแบบหนังสือนิทานนะคะ แล้วเขาแข็งแรงมีพลังอะค่ะ
อ๋อแล้วสีขาวอ่ะ
คิดว่าน่าจะหนุมานปะคะ
โอ้ย
หนุมานก็เป็นลิงสิพี่
หนุมานนั้น เป็นลิงอันนั้นหนุมานเป็นลิงไม่ใช่ยักษ์อันนี้เด็กๆอาจจะไม่คุ้นเคย
อ้าวเหรอคะ
ยักษ์ตัวนี้ชื่อว่าสหัสเดชะ เป็นยักษ์อีกตนหนึ่งในเรื่องรามเกียรติ์ที่มีพลังล้นเหลือมากๆนะครับจะต้องมีบารมีพอกันนะที่จะมาปกป้องรักษา
เราได้รู้จักยักษ์ที่ปกปักรักษาวัดแจ้งกันไปแล้ว นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งสิ่งน่าสนใจนั่นก็คือ พระปรางของวัดแจ้ง หรือที่คุ้นชื่อกันว่าพระปรางวัดอรุณ ที่สวยงามโดดเด่นอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานี่แหละครับ
อ้าวมาดูที่พระปรางวัดอรุณ เห็นอะไรบ้างเด็กๆ
เห็น คนที่ขี่ม้าครับ
ขี่ม้าอ๋อตรงนี้นะ
แล้วก็ขี่ช้างสามเสียนด้วย
อ่ามีช้างสามเสียนด้วยนะครับเราจะเห็นความระยิบระยับนะครับปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บอยู่บนพระปราง
เต็มไปหมด
เพราะว่าประดับตกแต่งด้วยกระเบื้องนั่นเองบางจุดก็คือจะมีถ้วยชามถือเป็นเอกลักษณ์สำคัญที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาชมนะครับทำไมถึงเป็นถ้วยชามเพราะสมัยก่อนนั้นนะครับ ได้ค้าขายกับประเทศจีนขากลับเนี่ยถ้าเรือสำเภาเนี่ยมันเบาไป เรือมันจะโคลงเคงเพราะมันออกแบบให้มารับน้ำหนักเยอะๆก็เลยต้องขนของกลับมาด้วยก็ขนถ้วยชามอะไรต่างๆให้น้ำหนักเยอะๆมาพอมีถ้วยชามเยอะๆมาจากเมืองจีน จะทำอะไรอ่ะ ส่วนหนึ่งก็เลยคิดว่ามาทำพระปรางประดับตกแต่ง
จะได้เป็นเอกลักษณ์ของเขาใช่ไหมคะ
เป็นเอกลักษณ์ด้วยเป็นงานศิลปะด้วยเห็นวัดทั่วไปไม่มีแบบนี้นะ
ไม่มีชามมาประดับตกแต่งแน่นอน
ไม่มีครับอันนี้ที่เดียวเท่านั้นนะครับก็คือพระปรางวัดอรุณนั่นเองนะครับ
แต่กว่าที่จะมาเป็นพระปรางที่งดงามอย่างที่เราเห็นอยู่นี้ก็ผ่านการบูรณะซ่อมแซมมาแล้วหลายครั้ง โดยการบูรณะครั้งใหญ่เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่สามที่ได้ปรับปรุงให้พระปรางมีความสูงมากขึ้นจากเดิม จนตอนนี้มีความสูงจากฐานถึงยอดอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเอ็ด เมตรเลยทีเดียว แต่ต้องบอกเลยนะครับว่านอกจากความสวยงามยิ่งใหญ่ที่เราได้เห็นกันอยู่นี้ในอดีตพระปรางวัดอรุณยังมีประโยชน์อย่างอื่นอีก และนี่ก็คือคำถามข้อที่หนึ่งของเรา ที่มีมูลค่าขุมทรัพย์หนังสือคนละ สองพัน บาท
ได้เวลากับคำถามข้อที่หนึ่ง สำหรับน้องๆที่ดู Facebook Live อยู่สามารถร่วมสนุกตอบคำถามกันได้นะครับคราวนี้เป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องฟังอย่างดีเลยเพราะว่าศิลปะตรงนี้ พระปรางองค์นี้เกี่ยวข้องกับคำถามสำคัญข้อนี้ครับ ถามว่า พระปรางวัดอรุณเคยถูกใช้เป็นสิ่งใด กอไก่เป็นสัญลักษณ์ของการเดินเรือ ขอไข่เป็นหอสังเกตการ หรือคอควายเคยเป็นตลาดขายสินค้า
อาจจะเป็นที่เดินเรือก็ได้นะครับ
เออเพราะอะไรอ่ะ
สมัยก่อนมันจะเป็นน้ำ
เออใช่ใช่อ่ะสมมติว่าโลมาเป็นคนขับเรือ พระปรางนี้ช่วยอะไรไหม
ที่จอดเรือเปล่าครับหรือเปล่า
อ๋อหมายถึงโลมาจะมาจอดเรือที่นี่จะจอดได้ถูก
อ่า
ครับ
อ่ะคิดว่าข้อนี้ใช่ไหม
น่าจะใช่มั้งครับ
อ้าวน่าจะใช่ยังลังเลอยู่
หนูอะค่ะกำลังแอบคิดอยู่ว่าตรงนั้นนะคะมันเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา
อืม อ่าใช่
ถ้าสมัยก่อนมีแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วแต่ว่าคนอาจจะไม่รู้ว่าแบบเอ้ยตรงนี้มันคือแม่น้ำเจ้าพระยาก็อาจจะมอง
อ๋อ
อ๋อเจดีย์เป็นแบบสัญลักษณ์อะไรแบบนั้น
ให้มาถูกว่าเนี่ยแม่น้ำเจ้าพระยาไม่ผิดเส้นละ
ใช่ มองไกลไกลเห็นเลยแหละค่ะเพราะมัน้สูงมากๆ
โอ ต่อไปหอสังเกตการ
หนูว่าถ้าสมมติจะเป็นหอสังเกตการณ์มันต้องแบบมันจะต้องเป็นหอแล้วเราจะต้องเดินเข้าไปในพระปรางได้
อ๋อเมื่อก่อนเขาได้มีบันไดด้วยนะ
น่าจะไม่ใช่นะครับเพราะตรงนั้นมันเป็นแบบรูปปั้นนะครับจะสังเกตการได้ไงครับ
ลองขึ้นไปดูตรงนี้ก็ได้ครับว่าสังเกตการได้ไหมครับ
โอ้โอ้สูง
ไหวไหมบันไดที่เนี่ยเขาขั้นสูงมากขั้นสูงแต่ตรงเนี้ยคิดว่าแต่ก่อนน่าจะขึ้นได้แต่ตอนนี้ไม่น่าให้แล้วเพราะมีประตูกั้นอยู่โลมาดูตรงนู้นสิตรงนู้นเลย
ไหน เออใช่
ขั้นบันไดถี่มาก
แล้วว่าหอสังเกตการณ์มันจะใช่ป่ะ
ไม่น่าใช่
รู้แล้วรู้แล้ว
รู้เลยเหรออ่ะสังเกตการนี้เอาไว้ดูพวกดูโจรดูข้าศึกคิดว่าขึ้นไปสังเกตการได้ไหมครับโลมา
น่าจะไม่ใช่นะคะเพราะว่าเพราะว่าตรงนู้นมันมีช้างสามเสียนจะสังเกตการณ์ได้นะครับมันช้างสามเสียนก็ปังสิครับ
เพราะ อ๋อ
แต่มันมีแค่พระปรางอันนี้อันเดียวที่เรามีบันไดขึ้นแล้วซึ่งตอนนี้เขาไม่ให้ขึ้นไปแล้ว
ใช่
อ๋อเหรอ
เขาเขาไม่ให้
แล้วหนูคิดว่าไม่น่าจะเอามาเป็นหอสังเกตการณ์เพราะว่ามันเป็นเหมือนพระปรางอะค่ะมันเป็นเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะค่ะ
อ่ะ ไปที่คอควายเคยเป็นตลาดขายสินค้า
ผมไม่ขายสินค้านะคะ เพราะว่าตรงเพราะว่าตรงนี้มันเป็นที่แบบกว้างๆให้ขายของได้
ขาย อืม เออ ขายอะไรฮะ
อาหารมั้งครับ
เช่นอะไรครับ
เช่นปลาอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
ตรงนู้นที่เป็นสีๆอ่ะมันแตกต่างเพื่อนอ่ะ
ตรงนี้ เออนี่นี่
เนี่ยมันแตกต่างตรงเนี้ย
ขายอะไรตรงนี้ขายอะไร
น่าจะซุปซุปแกงอะไรพวกนี้มั้งครับ
ขายแกงแกงอะไรแกงอะไรคิดว่าแกงอะไร
ตรงนั้น แกงส้มมั้งครับ
แกงส้ม
ดูดูสีส้มดูสีส้ม
แกงส้มหก
อ่า <laughs> อ่า คิดว่าข้อนี้ใช่ไหมขายสินค้าแถวเนี้ยสมัยก่อน
น่าจะเคยนะครับ
อ่ะโลมาคิดว่าเคยแซนดี้คิดว่าเคยไหม
ไม่เคย เพราะว่าหนูคิดว่าในพระปรางเนี่ยเขาไม่น่าจะให้มาขายของ
อืม
มันจะเสียงดังแล้วมันจะอาจจะรบกวนคนอื่นนะคะ
อ๋อ
น่าจะควรจะไปขายรอบนอกพระปรางมากกว่า
อืมคราวนี้เหมือนว่าแซนดี้ก็มีคำตอบอยู่ในใจอยู่ข้อเดียวมาที่โลมาตอนนี้เหมือนมีสองข้อก็คือกอไก่กับคอควาย
ก็มันอาจจะเป็นแบบรอยเตาเผาอย่างเงี้ยรอยถ่านอย่างเงี้ย
แต่พี่ว่ามันอาจจะเป็นรอยอย่างอื่นก็ได้นะ โลมาเคยเห็นในวัดไหม เขาจะขายแต่รอบนอก ก็มันก็ไม่น่าใช่แล้ว หอสังเกตการณ์ก็ไม่น่าใช่ใช่ไหม
อ่าต้องตอบแล้วครับต้องตอบแล้วครับ
ด้วย
พระปรางวัดอรุณเคยถูกใช้เป็นสิ่งใดนะครับแซนดี้เลือกตอบข้อ
กอไก่ค่ะ สัญลักษณ์การเดินเรือค่ะ
และมาที่โลมาหลังจากลังเลตัดสินใจแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
และโลมา ตอบข้อ
คอควาย
นั่นคือ
ตลาดขายสินค้าครับ
เพราะอะไรโลมา
เพราะว่ามีตรงนั้นมันเป็นแบบรอยดำๆเหมือนรอยถ่านนะครับใช่
ทั้งสองคนตอบอย่างมั่นใจ ถ้าถูกนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นกอไก่คอควายถูกต้องมีข้อเดียวนะรับขุมทรัพย์หนังสือ สองพัน บาท แต่ถ้าผิด ศูนย์นะฮะ และคำตอบนะครับพระปรางวัดอรุณเคยถูกใช้เป็นสิ่งใดคำตอบก็คือข้อ คำตอบคือข้อ กอไก่ครับ
อือหือไม่เป็นไรนะครับน้องโลมาแต่ก็ถือว่าวิเคราะห์ได้ดีเลยทีเดียว และที่พระปรางวัดอรุณถือว่าเป็นสัญลักษณ์สำหรับการเดินเรือ เพราะองค์พระปรางมีขนาดใหญ่โดดเด่นเห็นชัดตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ทำให้องค์พระปรางได้ถูกนำมาใช้ประโยชน์ในการเดินเรือ โดยเป็นจุดหมายตาของผู้คนที่สัญจรไปมาผ่านแม่น้ำเจ้าพระยา เพราะในอดีตเมื่อมีการเดินทางด้วยเรือจะต้องสังเกตสิ่งต่างๆที่อยู่สองข้างทางเพื่อให้รู้ว่าตอนนี้ได้เดินทางถึงที่ไหนแล้วนั่นเองครับ ข้อนี้ตอบถูกไปหนึ่งคนทำให้ได้ขุมทรัพย์หนังสือมาสะสมก่อน สองพัน บาทครับ จากวัดแจ้งเราจะไปเรียนรู้กันต่อที่วัดโพครับซึ่งเดินทางไม่ยากเลยแค่นั่งเรือข้ามฟากไปแค่นี้เองครับ และที่วัดโพนี้ก็มีหลายสิ่งที่น่าสนใจรอเราอยู่ ไม่ว่าจะเป็นยักษ์วัดโพที่หลายคนได้ยินชื่อกันอยู่บ่อยๆแต่อาจจะไม่เคยเห็นตัวจริงหรือเข้าใจผิดกันอยู่ เพราะจริงๆแล้วยักษ์วัดโพคือยักษ์ที่อยู่ในตู้หน้าซุ้มประตูทางเข้าพระมณฑปมีขนาดเล็กไม่ได้ตัวใหญ่โตเท่ายักษ์วัดแจ้งนะครับ ต่อมาคือพระพุทธไสยาสน์หรือเรียกกันว่าพระนอนวัดโพเป็นพระนอนที่มีขนาดยาวเป็นอันดับสามของประเทศไทย คือยาวถึง สี่สิบหก เมตรเลยครับ และสุดท้ายที่ไม่พูดถึงเลยไม่ได้ก็คือศาสตร์การนวดของวัดโพที่มีจารึกการนวดที่ได้รับการยกย่องเป็นมรดกความทรงจำโดยองค์การยูเนสโก ซึ่งการนวดนั้นก็มีที่มาหลากหลายศาสตร์หนึ่งในนั้นก็คือท่าฤาษีดัดตนที่มีความเป็นมาหลายร้อยปี และท่าฤาษีดัดตนเนี่ยแหละครับที่เกี่ยวข้องกับคำถามข้อที่สองของเรา มีมูลค่าขุมทรัพย์หนังสืออยู่ที่คนละ สามพัน บาท
เข้าสู่คำถามข้อที่สอง สำหรับน้องๆที่ดู Facebook Live อยู่สามารถร่วมสนุกตอบคำถามกันได้นะครับ และคำถามของเราจะเกี่ยวข้องกับฤาษีดัดตนครับ อึ้งแน่นอน ฟังดีๆฮะ คำถาม ท่าใดต่อไปนี้นะครับ ไม่ใช่ท่าฤาษีดัดตน มาดูทีละท่าเป็นทีมงานของเรานะครับได้รับการสอนมาท่าแรกครับเชิญครับ ฮึบ นี่ฤาษีดัดตนหรือเปล่านะเด็กๆกอไก่นะฮะมาดูท่าต่อไปท่าข้อของไข่ครับ ฮึบ คุ้นไหมคุ้นไหมเด็กๆคุ้นไหม
คุณคุณนะนะ
เอาละเอาละและท่าข้อคอควายมา กางขาด้วยอ่ะ ย่อ เอาแล้ว ขอบคุณมากครับขอบคุณมากพี่อ๋องครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
มาเด็กๆท่าแรกก่อนท่าแรก
ท่าแรก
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 อะไรเนี่ยที่ที่มี อย่างนี้ด้วยคิดว่าใช่ไหมข้อนี้เพราะอะไรครับ
ใช่ เพราะว่าตอนนั้นที่มาถึงใช่ไหมคะหนูกับโลมาเดินดูรอบๆรูปปั้นค่ะแล้วก็เห็นท่านี้
อ้าวโลมาคิดว่าใช่ไหมท่านี้ฤาษีดัดตน
ใช่ฤาษีดัดตน
ใช่ เพราะอะไรโลมามั่นใจไหมอ่ะ
เพราะไปดูเมื่อกี้มาครับ
เห็นรูปปั้นตรงนี้นะ
ครับ
ใช่ค่ะ
มาที่ท่าต่อไปท่าขอไข่
อันนี้น่าจะใช่ท่าฤาษีดัดตน
อืม
ทำให้
โหบิดเลยนะ
ทำให้แบบคลายเมื่อยช่วงช่วงนี้หรือ
แขนแขนขา
อ๋อเหรอ
เปล่า
แขนขา
อ่าช่วงไหล่ช่วงหลัง
ช่วง ช่วงไหล่หลังไหล่นะคะ
อ๋อ อ่า
ช่วงแบบแบบแขนไหล่อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ่ะคิดว่าใช่ไม่ใช่ ใช่นะอ่ะมาที่ข้อคอควายคล้ายยักษ์มากเลย
ตายแล้ว
บิดด้วยนะ
อันนี้มันเหมือนสควอตอะ
ใช่ใช่
ที่เขาออกสควอตอะ
แต่มันเป็นอย่างนี้นะ
เออนี่นะ
ยักษ์อะเหมือน
เหมือนยักษ์
ตายแล้วมันข้อไหนละนี้
เหมือนยักษ์อะเหมือนยักษ์แล้วเราไปดูแล้วน้องไปดูมันไม่มีท่านี้เลย
ไปดูที่ไหน
ตรงตรงที่เป็นรูปปั้นเหมือนพี่เขาเป็น
รูปปั้นตรงนี้โอ้ไม่มีท่า
ไม่แต่โลมา
แต่ว่ามันมีรูปปั้นอีกมากมายเรายังเดินไม่ทั่วนะ
ก็จริงมันก็เหมือนจะใช่หมดอะ
เอาละฮะใบให้ก็ได้หนึ่งในสามท่าคือท่าโยคะ เราจะถือว่าตำรานี่คนละตำรากัน ฤาษีดัดตนกับโยคะคนละอันกัน
ที่เราเห็นท่าคอควายมันไป มันไปอยู่ที่วัดอรุณไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ถ้าถ้าคอควายก็คือมันเป็นท่าของยักษ์
เออ
แต่พี่อาจจะเชื่อน้องแล้วข้อคอควายที่มันเป็นมืออย่างนี้เพราะพี่มาคิดดูอีกทีเมื่อกี้ก็คือมันเป็นท่ามันเป็นที่ดาบวัดอรุณอะเจ้าทศกัณฐ์มันถืออย่างนี้ไงอย่างนี้ไง
เรากำลังหาท่าโยคะนะ อันไหนโยคะอันนี้หรืออันนี้เล่นโยคะกันอ่ะ
เพราะว่าพี่
ขอไข่
แต่ว่ามัน
ไม่หนูจะอยากตอบข้อไหนหนูตอบเลย สำหรับพี่คิดว่าขอไข่
ก็ขอไข่นะ
คำถามก็คือท่าใดไม่ใช่ท่าฤาษีดัดตนนะครับแซนดี้ตอบข้อ
ขอไข่ค่ะ
ท่า ท่านี้ไม่ใช่ฤาษีดัดตนนะ
ไม่ใช่ฤาษีดัดตน
และโลมาครับท่าที่ไม่ใช่ฤาษีดัดตนคือท่า
คอควายครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าที่นี่คือมีรูปปั้นของฤาษีดัดตนเยอะครับ
วัดโพฤาษีดัดตนและท่านี้เป็นของอะไร
อยู่ตรงวัดอารุณคือเป็นอาจจะเป็นโยคะก็ได้
อ๋อ คนละฝั่งกันนะครับและคำตอบครับท่าใดไม่ใช่ท่าฤาษีดัดตน นั่นก็คือข้อ
ข้อ ข้อ
ข้อ ขอไข่ครับ
แหมน่าเสียดายจริงๆนะครับเราลองไปฟังคำอธิบายจากครูเอ๋ครูสอนนวดที่วัดโพกันครับ
ในท่ากอไก่ก็เป็นเกี่ยวกับการแก้โรคในอกในเอวนะคะท่านี้เราก็จะได้บริเวณช่วงแขน ช่วงขาและก็ช่วงเอวนะคะส่วนในท่าคอควายก็มีเป็นชื่อโรคแก้เกี่ยวกับดำรงกายอายุยืนท่านี้ก็จะได้ส่วนของสะโพกหน้าขาค่ะ
ข้อนี้ฮีโร่นักอ่านของเราตอบถูกไปหนึ่งคนรับขุมทรัพย์หนังสือเพิ่มอีก สามพัน บาทยอดรวมการสะสมขุมทรัพย์หนังสือวันนี้ ห้าพัน บาททำให้ยอดรวมเล่นเพื่อให้โรงเรียนในสังกัดกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเป็น สองหมื่นหกพัน บาท
เป็นอย่างไรบ้างวันนี้มาเที่ยวทั้งสองวัดเลยครับโลมา
ได้ความรู้เรื่องฤาษีดัดตนครับ
โอ้ ยังไงครับ
แล้วก็ได้รู้เรื่องด้วยว่าอันไหนท่าโยคะอันไหนท่าฤาษีดัดตนครับ
อ่ะแล้วแซนดี้ครับวันนี้ได้อะไรบ้าง
รู้สึกสนุกค่ะ แล้วก็ได้ความรู้เยอะมากเพราะว่าเราก็แทบไม่เคยได้มาแบบมาวัดอะค่ะ
อ๋อ
ก็คือได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัดอรุณแล้วก็พระปรางอะค่ะ แล้วก็ว่าพระปรางเนี่ยเป็นสัญลักษณ์การเดินเรือค่ะ วันนี้คือทั้งสนุกทั้งได้ความรู้เยอะมากๆเลยค่ะ
อ่าได้เห็นของจริง
ได้เห็นของจริงที่ไม่เคยเห็น
นะได้บรรยากาศจริงๆนะครั้งหน้าเราจะไปตะลุยโลกกว้างกันที่ไหนต้องติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับหมดเวลาแล้วเราทั้งสามคนขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้ากับท้าให้อ่าน The Reading Hero ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย